การแพร่ระบาดของ COVID-19 นะคะถือว่าส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งเรื่องของการทำงานและเศรษฐกิจบ้านเราในเวลานี้ ล่าสุดนะคะวงการสื่อต้องใจหายอีกครั้งค่ะ หลังหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะคะประกาศปิดตัวลงหลังอยู่มานานกว่า สิบเก้า ปี โดยสาเหตุก็มาจาก COVID-19 นี่กระทบหนักค่ะ จนไม่สามารถไปต่อได้ โดยจะมีการอำลาแผงด้วยการตีพิมพ์ฉบับสุดท้ายในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นฉบับที่ หกพันหกร้อยห้า ค่ะหลังจากนี้นะคะจะมีการตั้งเป้า transform สื่อกระดาษหรือว่าสื่อออนไลน์ไปสู่สื่อดิจิทัลหรือว่าออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ภายในกลางปีนี้
คมชัดลึกเนี่ยนะครับเป็นหนังสือพิมพ์รายวันเสนอข่าวทั่วไปในเครือเนชั่นกรุ๊ปยุคที่คุณสุทธิชัยหยุ่นครับเป็นบรรณาธิการอำนวยการวางฉบับปฐมฤกษ์ลงวันอังคารที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยเป็นรูปแบบออกวางแผงเป็นรายวันครับเน้นความแตกต่างอย่างสร้างสรรค์นำเสนอข่าวเน้นความรับผิดชอบต่อสังคมแฝงด้วยสาระปลอดสารพิษเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวและด้วยเนื้อหาเหล่านี้นะครับทำให้หนังสือพิมพ์คมชัดลึกเข้าไปครองใจผู้อ่านได้มากมายจนมียอดขายอันดับ สาม ของประเทศในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ
หนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะคะได้รับรางวัลหนังสือพิมพ์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้า ในงานประชุมหนังสือพิมพ์โลกที่กรุงโซลประเทศเกาหลีค่ะ ในฐานะที่สามารถผสานความเป็นเลิศในด้านต่างๆ จนทำให้ขึ้นเป็นหนังสือพิมพ์อันดับที่สามของประเทศภายในเวลาอันรวดเร็ว เรียกได้ว่าเป็นหนังสือพิมพ์อีกหนึ่งหัวนะคะที่อยู่คู่กับประเทศมาอย่างยาวนานถึง สิบเก้า ปีค่ะ ก่อนที่จะปิดตัวลงในวันนี้ทำให้ตอนนี้นะคะเครือเนชั่นยังเหลือสื่อสิ่งพิมพ์เพียงฉบับเดียวที่ตีพิมพ์อยู่ นั่นก็คือหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจค่ะ